พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคเก้า เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามจัดโครงการเยี่ยมพระสงฆ์อาพาธสูงวัย ภายในวัดอรุณราชวรารามและมอบถุงยังชีพเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงชุมชนปรกอรุณ คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามนำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคเก้าเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามจัดโครงการเยี่ยมพระสงฆ์อาพาธสูงวัยภายในวัดอรุณราชวรารามและมอบถุงยังชีพเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงชุมชนปรกอรุณโดยกำหนดเยี่ยมพระสงฆ์อาพาธสูงวัยภายในวัดอรุณราชวรารามและผู้ป่วยติดเตียงชุมชนปรกอรุณประจำทุกวันที่หกของเดือนตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธีมอบหมายให้คณะกองงานเลขานุการวัดอรุณราชวรารามเข้าเยี่ยมและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคชุดถุงยังชีพผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนปรกอรุณ พระพรหมวชิระเมธีมอบหมายให้พระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณด็อกเตอร์เลขานุการวัดอรุณราชวรารามพร้อมคณะเข้าเยี่ยมและถวายไทยธรรมกัปปิยภัณฑ์แด่พระมหาเถระและพระภิกษุอาพาธภายในพระอาราม